จากปากสันมาภูสามสุ่ม
ซุมซุมซุม
สามสุ่มสุ่มสุ่ม มีบันทึกประจำของการเดินทางไว้ว่า การแยกตัวเพื่อเดินทางระหว่างทางกันโปรดอ่านรายการต่อไป อ่านณวันนี้วัน พฤหัส มกราคม 2515
ชื่อทริปอะไรครับพี่อุ้ย
ชื่อทริป
9 ถึง 18
จ้ะ
January
อ่ะ อ่ะ
2015
โอเค
Rock and Roll
โอ้โห
Western Lao Trip
ว้า ยอโดตุบตุบปุ๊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 บอ่านอันนี้อ่านอ่านอ่าน
ปากสัน
เดี๋ยว
ปากสันอ เมือง ปากสัน ปากสันลาว France East Town in Bolikhamsai Province in the Western มีจดหมายลับครับ ฝากมาไว้ ถึงคนระหว่างทาง
อ่านแล้วอันนี้อ่านดังๆเลยอ่านนะ
พวกผม ล่วงหน้าไปก่อน ตามแผนท่านประธาน
อืม
ไปพลสวรรค์
อืม
เวียงจันทร์ คืนนี้จะไปนอนที่เมืองคูน เช้าไปทุ่งไหหิน
อืม
โพนสวรรค์ เย็นไปเวียงจันทร์
อืม
จะคอยที่นู่น นะครับ
ลงชื่อ ลงชื่อลงชื่อ
รักนะ
อ่า
ลงชื่อ
อ่า
แพตตี้
เออ
กามี่
เออ
love love
เออ
and รักแสมสุเลน
เออ แล้วเราจะเจอกันครับตามเป้าหมายที่เราต้องการ
เด่นโตมีนา
เดี๋ยวต้องมีเราอีกคนหนึ่ง
ลงเวลา 10.03 AM
เออเออ
15 Jan 2015 เดี๋ยวเจอกันที่จุดนัดพบเด้อ
อันนี้
ประเทศลาว สปป.ลาว
สปป.ลาว yes
อันนี้ผมจะเก็บไว้ทำอัดกรอบไว้เพื่อไปดูครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามาอยู่ตรงนี้
พูดพร้อมกันสบายดีภูสามสุ่ม
หนึ่งสองสาม
สบายดีภูสามสุ่ม
สบายดีภูสามสุ่ม